หวัดร่วมกับส่วนราชการภาคส่วนต่างๆจัดงานตลาดกัญชาชุมชนเป็นแห่งแรกในเขตสุขภาพที่แปดนะคะจัดขึ้นที่วิสาหกิจชุมชนปลูกพืชสมุนไพรทางการแพทย์แบบผสมผสานในอำเภอศรีสงครามค่ะเพื่อต่อยอดการพัฒนาและแสดงผลงานความสำเร็จของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ภายในงานมีการสาธิตการปรุงเมนูผสมกัญชานะคะอย่างเช่นต้มไก่ใส่กัญชาเมี่ยงสมุนไพรกัญชาค่ะมีกบยัดอั่วสมุนไพรกัญชาต้มน้ำกัญชาเพื่อสุขภาพนะคะคล้ายชาหรือเปล่าไม่รู้นะ
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็มีประโยชน์ในทางรักษาโรคคลายเครียดแล้วก็แก้ปวดเมื่อยได้นะคะ
อืม
มีนิทรรศการด้วยเกี่ยวกับกัญชาการให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกกัญชาในรูปแบบวิสาหกิจชุมชนการซื้อขายกัญชาที่ถูกต้องตามกฎหมายทำอย่างไรคลินิกกัญชาทางการแพทย์แผนไทยการซื้อขายปลีกจากส่วนกัญชาที่ไม่ใช่ยาเสพติดรวมไปถึงที่สำคัญเลยมีการลงนามการซื้อขายกัญชากันระหว่างผู้ประกอบการที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยค่ะ
อ่าและปัจจุบันนะครับกัญชาสามารถปลูกได้ครับแต่ว่ายังมีข้อกฎหมายห้ามนำไปใช้ และการปลูกต้องขออนุญาตทุกขั้นตอน ส่วนช่อดอกนี้ยังเป็นยาเสพติดประเภทห้าไม่สามารถนำไปปรุงอาหารหรือว่าซื้อขายได้ที่ขายได้ครับก็คือพวกใบครับลำต้นแล้วก็รากเท่านั้นนะฮะ จังหวัดนครพนมเนี่ยคาดหวังว่าจะเป็นมหานครแห่งกัญชาในการทดลองปลูกเป็นเกษตรทางเลือกที่สร้างรายได้เพราะว่าทุกวันนี้ ใบราคากรัมละ สองพัน ถึง สามพัน บาทเลยนะครับตกกิโลกรัมละประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในส่วนของใบนี่นะฮะ อ่ะก็เป็นทางเลือกครับลองพิจารณาดูนะครับมี